สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ เจ็ด เดือน สิบ สองห้าหกห้า กันนะครับ ก่อนอื่นแอดเองต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวเด็กครูและผู้สูญเสียทุกท่าน จากเหตุการณ์ยิงที่จังหวัดหนองบัวลำภูไว้ณที่นี้ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องบอลต่อกันเลยนะครับ เรื่องแรกอะไรอดีตแข้งหนองบัวลำภูเหตุการณ์ยิง ก็องเต้พร้อมย้ายออก และก็เรื่องของแฟนแมนยูล่าชื่อไล่ฮาลันด์พร้อมแล้วฟันครับอาลัยอดีตแข้งหนองบัวลำภูเหตุกราดยิง จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญของชาวไทยและชาวโลก จากเหตุคนร้ายบุกกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.เขตอำเภอ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีผู้เสียชีวิตรวม สามสิบหก ราย รวมไปถึงหนึ่งรายชื่ออดีตนักฟุตบอลหนองบัวลำภู เอฟ ซี อีกด้วย จากรายชื่อผู้เสียชีวิตมีชื่อนายวิรชนบุญวิเชียรหรือพี่เปิ้ล อดีตนักฟุตบอลหนองบัวลำภู เอฟ ซี ฉายาว่าปลาไหลไฟฟ้าได้เสียชีวิตที่ตลาดจากเหตุการณ์กราดยิงดังกล่าว สำหรับแอดเองเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าและหดหู่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แอดเองต้องขอไว้อาลัยกับผู้สูญเสียทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็องเต้พร้อมย้ายออก เอ็นโกโล กองเต้กองกลางทีมเชลซีปัจจุบันได้ปฏิเสธที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่ และให้ความสนใจทีมอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบฟรีเอเจนต์ในฤดูกาลนี้กองเต้ต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง ได้ลงเล่นเพียง สอง เกมเท่านั้น โดยเอเจนต์ส่วนตัวของกองเต้พร้อมที่จะรับข้อเสนอจากอาร์เซนอลหรือสเปอร์หากยื่นเข้ามาให้พิจารณา กองเต้เล่นให้เชลซีไปแล้ว สองร้อยหกสิบสอง เกม นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบห้า ในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมากองเต้คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกไว้มากมาย แฟนแมนยูล่าชื่อไล่ฮาลันด์ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่งออกมาเคลื่อนไหวในการล่ารายชื่อ เรียกร้องให้มีการห้ามเออร์ลิงฮาแลนด์ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกต่อไป หลังก่อนหน้านี้ฮาลันด์ได้ถล่มแมนยูไปถึง หกต่อสาม โดยเจ้าตัวยิงไปถึง สาม ลูกและแอสซิสต์อีกด้วย โดยเหตุนี้แฟนบอลถึงต้องการแบนฮาลันด์ให้ย้ายไปเล่นที่อื่น ในซีซั่นนี้ฮาลันด์ยิงในธุรการไปแล้ว สิบเก้า ลูกจาก สิบเอ็ด นัด ล่าสุดยังถล่ม เอฟ ซี โคเปนเฮเก้ ห้าต่อศูนย์ อีกด้วย และยังมีอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่โดนฮาลันด์ยิงก็คือทีมบอร์นมัธ โดยแฟนบอลรายหนึ่งได้ออกมาสัมภาษณ์ไว้ว่า เรียกร้องให้แบนเออร์ลิงฮาลันด์ไม่ให้ลงเล่นฟุตบอลอีก เพราะมันไม่ยุติธรรม ฮาลันด์คือหุ่นยนต์ มันไม่แฟร์ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องร่วมมือกัน หุ่นยนต์ตัวนี้ไม่สมควรได้รับอนุญาตให้เล่นฟุตบอลในประเทศของเรา สำหรับแอดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บ้าบอเกินไปครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่วงหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ